เสร็จแล้วนะครับตามด้วยชื่องบครับงบกำไรขาดทุน งบกำไรขาดทุนนะครับเสร็จแล้วตามด้วยวันที่ครับผมสำหรับเดือนนะครับวันที่เนี่ยจะเหมือนกับกระดาษทำการเลยเนาะเพราะว่างบกำไรขาดทุนเนี่ยเขาจะบอกเป็นช่วงระยะเวลานะครับก็จะเป็นสำหรับเดือนสิ้นสุดสามสิบเอ็ดมคหกแปดนะครับ อ่าโอเคนะครับ หัวงบเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปก็จะเป็นในส่วนของตัวงบนะครับ ตัวงบก็จะมีอยู่สองส่วนเนาะก็คือรายได้กับค่าใช้จ่ายนะครับ แล้วข้อนี้ก็น่ารักอะรายได้มีอยู่บัญชีเดียว คือบัญชีรายได้ค่าบริการ ค่าใช้จ่ายก็มีรายการเดียวคือเงินเดือน โอ้อะไรมันจะน้อยขนาดนี้นะครับอ่ะดังนั้นเราเขียนรายได้ก่อน รายได้มีกี่ตัวลูกหนึ่งหนึ่งตัวไม่ต้องพักยอดนะครับออกมาเลย นะครับนั่นก็คือรายได้ ค่าบริการ อ่า รายได้ค่าบริการนะครับแล้วเราก็ออกยอดเลยนะครับ หกพันห้าร้อย ส่วนค่าใช้จ่ายนะครับ รายได้ครบแล้วนะรายได้หมดแล้วเพราะว่ามีแค่บัญชีเดียว ส่วนค่าใช้จ่ายก็ทำเช่นเดียวกันนะครับ ค่าใช้จ่าย มีอยู่ตัวเดียวเหมือนกันคือเงินเดือนนะครับ และแถม หนึ่งพัน บาทเองอีก นะครับเงินเดือน หนึ่งพัน บาท เสร็จแล้วทำเหมือนเดิมครับเอารายได้ลบค่าใช้จ่ายครับ เอารายได้ลบค่าใช้จ่ายนะครับเราก็จะได้ อ่ะถูกต้องนะครับเราก็จะได้ผลต่างนะครับ ห้าพันห้าร้อย ซึ่ง ห้าพันห้าร้อย คือกำไรสุทธิ โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับร้านจอมนางซาลอนนะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวเราจะไปกันต่อนะครับในส่วนของงบแสดงฐานะครับผม